ที่เริ่มสังเกตสิ่งที่ปกติอีกอย่าง ขณะที่พวกท่านเดินผ่านทางเข้าออกหมู่บ้านในตอนเช้า ศาลไม้ผุที่อยู่ข้างทางหายไปจากสายตา ทั้งที่ควรจะอยู่ในตำแหน่งเดิม ท่านไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะทางเปลี่ยน หรือมีอะไรมากกว่านั้น ในระหว่างที่กำลังจัดสถานที่สำหรับการสวด เสียงคล้ายฝีเท้าเบาๆดังอยู่รอบศาลาอยู่เป็นระยะ พระอาจารย์บอกให้ทุกคนตั้งสติ และแผ่เมตตาโดยไม่ต้องหันไปสนใจสิ่งใด พื้นศาลาเริ่มสั่นเบาๆอย่างไม่มีเหตุผล พระทั้งสี่รู้สึกเหมือนยืนอยู่เหนือบางอย่างที่ไม่ควรแตะต้อง ช่วงบ่าย 3 โมง ผู้ใหญ่บ้านปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เขาไม่ได้กล่าวทักทายหรืออธิบายใดๆ เพียงแต่ยื่นขันน้ำมนต์พร้อมธูปเทียนให้พระอาจารย์ และขอร้องให้เริ่มพิธีทันทีเมื่อท้องฟ้ามืด เขาย้ำว่า ขอให้สวดให้ครบ ห้ามหยุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามหยุดเด็ดขาด เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายของวันก็จะไปอย่างรวดเร็ว เงาแห่งราตรีค่อยๆกลืนกินหมู่บ้าน ทุกหลังยังคงปิดเงียบและไร้แสงไฟ พระทั้งสี่เข้าไปในศาลาไม้ที่